ทับหมดเลย
5 4 3 2 action
ตอนนี้เราอยู่ที่หยางหมิงซานนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวค่ะ ฉิงเทียนกั้ง กัง ฉิงเทียนกัง อะไรประมาณนี้นะคะ คือข้อมูลที่เราหามาค่ะ ก็จะเป็น ทุ่งหญ้าเขียวขจี เป็นที่โล่งกว้าง <laughs> มีเสน่ห์ตรงดอกหญ้าข้างทาง
ที่โล่งกว้าง
ใช่ใช่ใช่ดอกหญ้าข้างทางมี
ไหน หมุนขอหมุนพาโนรามา 360
สร้างความอบอุ่นรู้สึกสดชื่น ตอนนี้ไม่อุ่นแล้ว <laughs> สั่นมาก
ดอกหญ้าข้างทางมีคุกกี้รันอยู่ตัวหนึ่ง
นะคะมันแบบ คืออากาศฟินมากอ่ะ บ้านเราคงไม่มีอ่ะแบบ ฝนโปรยๆนิดนึงเนาะ คือเสื้อกันฝนไม่มี visitor มีขายนะคะ ตรงนี้จะมีจุด visitor มีห้องน้ำมีอะไรเงี้ย ก็เขาบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับสถานที่ที่เลี้ยงสัตว์เนาะ
วัว
เลี้ยงวัว คือนางเล่นสแตมป์ทับหมดแล้วไง <laughs> แล้วก็มีต้นไม้มีอะไรเงี้ยค่ะ เป็นจุดที่แบบอีกหนึ่งจุดที่ใช้ชมวิว พระอาทิตย์ตกดินได้ แล้วก็มีทางเดินป่า คือมันจะเป็นเนี่ยค่ะ เส้นทางเดินแบบเนี้ย ยาวไป แล้วก็มีให้เลือกหลายจุด แต่ว่าจุดเนี้ยจริงๆแล้วที่คุยกับ เจ้าหน้าที่ที่ visitor นะคะ เราสามารถเดินต่อไปที่เหลงสุยเคิงที่เป็นแบบบ่อแช่น้ำพุร้อนอะไรเงี้ย ตรงนั้นก็จะมีอีก visitor หนึ่ง แล้วก็จะมีแบบเหมือนทะเลสาบเล็กๆที่มีควันกำมะถันอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นทะเลสาบน้ำนมอะไรเงี้ย คิดว่า คนไทยน่าจะชอบเนอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินชมวิวกันตรงจุดนี้ก่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะค่อยย้อนกลับมาแล้วก็ต่อไปที่ เหลิงสุยเคิงกันนะ โอเค ไปเดินดู แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่มาระวังนิดนึงทางมันค่อนข้างแบบลาดนิดนึงนะคะ ไม่ถึงกับชันมากเดินได้ แต่ว่ามันจะลาดนิดนึง โอเค มา